ปริศนาฟ้าแลบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มันคืออะไร
ไม่หิว
มันหวาน
ให้ถูกมันมันมัน มันไม่มัน
มันหวาน
อะไรหวาน
มันหวานไง
อะไรมันหวาน
เอ๊ะ ก็บอกว่ามันหวาน
คุยกันหรือตอบแล้ว
ตอบค่ะ
ปิดรายการเลยดีกว่า
ถ้ามันไม่มันจะเรียกมันว่ามันหรือไม่มัน
ทำไมไม่กูเป็นพิธีกรวะ
คุยหรือตอบ
ตอบค่ะ
ถูกต้อง
ไม่อาย
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
ปลาสลิดทอด
แล้วแอนแอนแอน มีมดกี่ตัวเพื่อชนะครับ
มันก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดไง
อ๋อมี มีมดกี่ตัว
มันก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดไง
ถูกต้อง
ขอบคุณนะที่ถามอะ
สาธุอย่าเลยพบเลยเจออีกเลย
เจอใครอะ
มึง ตังในกระปุกลูกมันยังนับเลย เผือกมนุษย์เมียนี่มันน่ากลัวนะ
อะไรวะ ขอฟังเลยดิ
ไม่ได้ละ
อะไรอะ
ปิดรายการเลยดีกว่า
<laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปริศนาฟ้าแลบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บมึงสวัสดีใครเนี่ย
สวัสดีเขียดผู้มีแขก
แขกผู้มีเกียรติ
ปะอาหา ใครตามหา
โอ้
หล่อขั้นเทพเป็นฉายาของใคร
กูเหรอก็หลอกเกิน
พานโลงมีหน้าที่อะไร
เอ๊ะกูชักลำคาญนี่ซะแล้วเนี่ย
ไปต่อเลยแล้วเขี้ยวของนายจันหนวดเขี้ยวเรียกว่าอะไร
ไม่ต้องพูด
คุยกันหรือตอบแล้ว
ตอบค่ะ
ปลากระป๋องว่ายอยู่ในน้ำอะไร
หอมเหรอ
เฮ้ยฟอร์มาลีน
เอากระต่ายกระเต่าแข่งอะไรกัน
ตีแบตค่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่เอาไม้กูด้วยอ่ะ
ถามต่อว่าแล้วในนิทานกระต่ายกระเต่าตัวไหนได้วิ่งเข้าเส้นชัย
กุ้ง
พูดคำอื่นไม่เป็นเลยเหรอ
กูแขกรับเชิญนะ
คุยกันหรือตอบแล้ว
ตอบค่ะ
ไหนก็ไปไป
โอเค กูไปแล้ว
ปิดรายการเลยดีกว่า
ไปค่ะ ไปนาแบบลูกคุณหนู
โอเค Are you ready? แมนซอแมนลงไปส่งส่งเองลงไปส่งไปส่ง ไว้ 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 ไว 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 ไว
พอ
น้องคะน้องมาจากจังหวัดเลยคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ นั่นก็คือบ้านเกิดเมืองนอนของบิ๋มนั่นเอง
แล้ว แอล เอ มึงอะ
มึงเลิกเล่นเถอะ ว่า
ไม่ น้องมีความเป็นโอท็อปในตัวมาก
เอ๊ะกูชักรำคาญนี่ซะแล้วเนี่ย
ชมชมชม พี่มักมากมากเลยนะคะคักหลายคักแหน่นะคะ
มึงนี่บ้าผู้ชายนะ
ในความซื่อใสในน้ำเสียงของน้องอยู่นะครับ แล้วก็ลีลาการเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็
หล่อเกิน
อ๋อมีการร้องแบบลูกทุ่งผสมเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะเราอาจจะฟังมาตั้งแต่เด็กก็ได้
ปิดรายการเลยดีกว่า
แล้วมันเป็นเอกลักษณ์มากที่มันไม่เหมือนใครเลยใน
ด้านมากนะมึงอะ
ร้องในแบบฉบับของตัวเองช่วงที่หยุดจึ๊กแล้วกลับมาซึ่ง ซึ่งปกติ คนดีๆเขาก็จะคิดไม่ค่อยถึง มุมอย่างนี้ต้องเป็นคนที่ดีเป็นพิเศษ
คารวะท่านเป่า
อะไรของมึง
ผมใช้คำว่า มีอัจฉริยภาพ
โอ้โห
แล้ว dynamic คุณอะความหนักเบาในเสียงคุณดีมากเลยมันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วลงมาแบบเนี้ย คือมัน โอ้โห
เดี๋ยวเขาจ้างกูไปร้องเพลงกัน
ไปผู้หญิงทุกคนจะต้องหลงรักคุณมากอะ
หล่อเกิน
เอางี้ดีกว่า The Voice รอบสุดท้ายจะไม่มีความหมายถ้าไม่ไม่มีคุณอยู่ในทีมพี่
เหนื่อยก็มึงเนี่ยไม่มีประโยชน์เลย
ผมคิดว่าถ้าเราได้ร่วมงานกัน ผมผมเห็นหนทางที่เราจะทำอะไรให้มันเจริญเติบโตไปข้างหน้าได้อีกเยอะมากครับ
มึงสัมภาษณ์กูแล้วเหรอ
ครับ
กูไม่เห็นเหงาเลย
มึงโอเคนะ
กูโอเคอะไรของมึงเนี่ยโวย
พอ